สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ก็ห่างหายไปหลายวันนะครับ ก็ฝนค่อนข้างที่จะตกบ่อยนะครับ ช่วงนี้ ฝนมาเต็มที่แล้วนะครับ วันนี้ฝนไม่ตกก็เลยมีโอกาสทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ครับผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง การดูแลทุเรียนเล็กนะครับ คือปลูกใหม่ทำไมใบเก่าร่วง แล้วก็เทคนิคในการใส่ปุ๋ย ไม่ว่าจะปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์เคมี แล้วก็สารอาหารเสริมทางใบนะครับ เอาเป็นว่าใครที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ ไม่รู้เกี่ยวกับทุเรียนว่าต้องดูแลยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ผมเป็นไกด์แนวทางให้นะครับผมสำหรับท่านที่ไม่มีความรู้เลย ส่วนท่านที่มีความรู้แล้วก็ เอาไปปรับใช้เป็นแนวทางก็ได้นะครับ หรือกดข้ามคลิปเลยนะครับ เพราะว่าเนื้อหาทั้งหมดมันค่อนข้างที่จะพื้นๆเบสิกนะครับ เริ่มต้นที่ เราปลูกเสร็จแล้วทำไมใบเก่าเนี่ยชอบร่วงนะครับ เราต้องเข้าใจในบริบทของพืชก่อนว่า ในทุเรียนเนี่ย คือถ้าเกิดเขาหาอาหาร ได้ไม่เพียงพอเนี่ย มันจะนำอาหารที่สะสมไว้ในใบเก่าเนี่ยครับ ในใบเก่าพวกเนี้ยก็คือใบรุ่นพี่นะ เอาไปเลี้ยงดึงกลับไปใช้นะครับ ในเมื่อระบบรากเขาหาอาหารได้ไม่ได้เนี่ย นะครับ หาไม่ได้เนี่ย มันก็จะดึงจากใบเก่าเนี่ยขึ้นไปใช้ อาจจะเอาไป แทงยอด อาจจะเอาไป เลี้ยงใบอ่อนนะครับ มันก็มีหลายส่วนต่างๆ ที่ต้องใช้พลังงานเหล่านั้นนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดไม่อยากให้ใบล่างหรือว่าใบเก่าเนี่ยมันร่วงนะครับ การใส่ปุ๋ยเนี่ย ต้องมีระยะเวลาในการใส่นะ คือสมมุติว่าเราปลูกใหม่ๆ แล้วยอดมันแทงออกมาปริ่มๆนะครับ หรือเรียกว่าใบดาบหรือใบหางปลาทูที่หลายๆท่านเรียกกันนะครับ เอาเป็นยอดที่มันเพิ่งแทงออกมาใหม่เนี่ย นะครับ โดยระยะเวลาหลังจากปลูกเนี่ยก็จะอยู่ราวๆ1เดือนนะครับ ถ้าเกิด1เดือนแล้วยอดยังไม่แทงก็ต้องดูสภาพอากาศอีกทีนึง ดูลักษณะต้นพันธุ์สมบูรณ์ไหม ดูระบบรากเราจัดการให้เขาดีไหมนะครับ การเตรียมดินการเตรียมโคกเหมาะสมหรือเปล่า ต้องย้อนกลับไปดูพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดผ่านพวกนั้นมาแล้วไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดเราได้ลงปลูกไปแล้วนะครับ ก็เมื่อยอดแรกมันแทงออกมา เราควรเติมปุ๋ยทางดินนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เติมปุ๋ยทางดินหรือเติมช้านะครับ หรือเติมช้ากว่า พูดง่ายๆคือมันแทงยอดออกมาแล้ว เราไม่เติมปุ๋ยให้เขาเนี่ย ไอ้ใบเก่ามันต้องกินสารอาหารนะครับ มันต้องกินอาหาร ในเมื่อดินเราเนี่ยเราไม่เติมปุ๋ยให้เขา และดินมีคุณภาพที่ไม่ดีเนี่ย นะครับ จะส่งผลให้ เขาจะดูดอาหารจากใบเก่านะครับ ขึ้นไปเลี้ยงยอดที่แทงออกมาใหม่ ส่งผลให้ใบเก่าใบเดิมเนี่ยเหลืองแล้วก็ร่วงลงไปนะครับ มันไม่ใช่โรค มันไม่ใช่เป็น โรคร้ายอะไรนะครับเป็นเพียงเพราะว่ามันหาอาหารไม่ได้นะครับหรือดินไม่สมบูรณ์ มันก็เลยต้องดูดอาหารจากใบเก่าใบรุ่นพี่เนี่ยขึ้นไปเลี้ยงใบรุ่นน้องนะครับ เพราะว่ามันจะแตกยอดเนี่ย มันไม่มีอะไรมาขัดขวางมันได้นะครับ มันได้อายุมันได้รอบของมันมันก็แทงยอดแทงยอดแทงยอดของมันหน้าที่ของเราก็คือเสิร์ฟอาหารให้เขา นะครับเสิร์ฟในช่วงที่เขาต้องการก็คือตอนที่มันเป็นยอดอ่อนออกมาใหม่ๆนะครับเนี่ยจะป้องกันไอ้ใบล่างเนี่ยใบเก่าเนี่ยเหลืองแล้วก็ร่วงได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่า สวนที่ผมปลูกใหม่เนี่ย ผมใช้เทคนิคนี้อยู่ ก็หลายปีแล้วนะครับหลายปีแล้ว ก็ทำมาแบบนี้มาโดยตลอดปัญหาไม่ค่อยเจอนะครับนอกจากใบมันหมดอายุจริงๆมันค่อยจะร่วงนะครับ แล้วก็การเสริมทางใบ เนี่ย หลายท่านให้ความสำคัญ กับทางใบมากๆสำหรับผู้ปลูกทุเรียนใหม่นะครับคือทางใบเนี่ย มาอันดับหนึ่งเลย ซึ่งผิดนะครับไม่ถูกต้องเลยอาหารเสริมทางใบน้อยเปอร์เซ็นต์มากนะครับ มีผลต่อการเจริญเติบโต นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ทางดินนะครับผมใส่ทางดินปุ๋ยอาจจะเป็นปุ๋ย ถามว่าใส่ปุ๋ยเคมีได้ไหมปุ๋ยอินทรีย์เคมีได้ไหมปุ๋ยอินทรีย์ได้ไหมใส่ได้ทุกอย่างครับแต่เราต้องเข้าใจบริบทของปุ๋ยแต่ละอย่าง นะปุ๋ยเคมี มีความเร็ว แต่ใส่มากดินเสีย นะครับปุ๋ยอินทรีย์ เนี่ย ช้านะครับแต่ดินดี อินทรีย์เคมีได้ทั้งสองนะครับ แต่ธาตุอาหารน้อย มันแบ่งเฉลี่ยกันไปนะครับมันแบ่งเฉลี่ยกันไปมันในกระสอบหนึ่งมันต้องผสมเคมีด้วยผสมอินทรีย์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ในการเลือกใส่ในทุเรียนเล็กเนี่ย ก็อยากให้แนะนำไปที่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเพราะว่าดินจะได้ดีด้วยถึงปริมาณธาตุอาหารจะน้อยก็จริงแต่ว่าต้นมันยังเล็กอยู่มันไม่กินเยอะนะครับ ธาตุอาหารในดินเดิมเราก็มีอยู่แล้ว ส่วนปุ๋ยพวกนี้เราก็เสริมเข้าไปนะครับ ซึ่ง ก็อย่างที่ผมบอกนะครับเวลารอบในการใส่ก็เมื่อที่เขาแทงยอดออกมาใหม่ ก็ทุกช่วงเลยนะครับทุกช่วงเลย ปลูกได้ประมาณเดือนเศษๆมันแทงยอดก็ใส่ปุ๋ยให้เขาต้นหนึ่งก็สักอุ้งมือเรานะ โรยรอบๆนะ ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ พอใบมันเริ่มกลางเริ่มอะไรเราก็ฉีดสารอาหารเสริมทางใบเป็นพวกธาตุอาหารลองแล้วก็เสริมนะครับไม่ต้องเอาธาตุหลักมาละลายน้ำแล้วก็ฉีดนะครับ ถ้าเกิดเราฉีดมากไปใบมันจะเหลืองนะครับคืออาการแพ้ปุ๋ย แล้วก็ รอบในการใส่ ก็ดูง่ายๆแทงยอดใหม่เมื่อไหร่ก็ใส่เมื่อนั้นในทุเรียนเล็กนะครับมันแทงยอดไวมากนะครับผมถ้าเกิดมันสมบูรณ์จริงๆดินดีต้นพันธุ์ดีนะครับมันบางทีก็ไม่ถึง2เดือนมันเต็มแล้ว ใบที่ออกมาใหม่เริ่มแก่และแทงยอดออกมาใหม่ปุ๊บอาจจะ2เดือนยอดหนึ่ง2เดือนยอดหนึ่งเดือนกว่าๆยอดหนึ่ง นะครับนั่นคือในทุเรียนเล็ก ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ พึงระวังเรื่องแมลงเชื้อราเพลี้ยนะครับ ในช่วงที่มันแทงยอดออกมาใหม่เราก็ฉีดยาเพลี้ยยาแมลงยาเชื้อราป้องกันให้เขาไป นะครับไม่ต้องฉีดพวกสารอาหารเสริมทางใบอะไรมากมายนะครับผมสารอาหารเสริมทางใบถ้าเกิดเราจะฉีดจริงๆเนี่ยเป็นพวกธาตุรองแล้วก็เสริมเนี่ยเอาไว้ไปฉีดตอนที่ใบเขาเนี่ยกลางเต็มที่แล้วแต่ยังไม่แก่ตัวนะครับเราไปฉีดแค่นั้นอ่ะรอบเดียวพอเลย แล้วก็ปล่อยให้เขาแก่ตัวไปที่เหลือก็ฉีดแมลงฉีดยาเชื้อราไปนะครับ แล้วก็ รอให้เขาได้ยอดใหม่ก็ใส่ปุ๋ยทางดิน นะครับมันจะอยู่ประมาณนี้ในการดูแลทุเรียนเล็ก คือเราอย่าไปอะไรกับเขามากมายนะครับผมสิ่งที่เราจะต้องใส่ใจก็คือพวก ศัตรูพืชทั้งหลายแหละนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแมลงเพลี้ยแล้วก็เชื้อราพวกนี้ เป็นสิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าใบทุเรียนเนี่ยถ้าเกิดมันเสียหายแล้วมันเอากลับไม่ได้นะครับมันต้อง รอใบใหม่เขาเกิดมาอย่างเงี้ยนะครับ คือใบไหนที่เป็นเชื้อราไปแล้ว ไหม้ไปครึ่งใบไปแล้ว มันก็คือเสียหายเลยนะครับรอเวลาร่วงแค่นั้นนะครับ แล้วก็ อีก ปัจจัยหนึ่ง ใบอ่อนเนี่ย มันไหม้ นะครับไอ้ใบอ่อนไหม้เนี่ยมันก็มีหลายสาเหตุ นะแล้วก็ อาจจะเป็นเพราะเราใส่ปุ๋ย มากเกินไปหรือเปล่าทำให้ มันเค็มปุ๋ยนะครับส่งผลต่อยอดอ่อน ก็ร่วงลงมานะครับผม เพลี้ยกินก็มีส่วนนะครับ ทีเนี้ยเราต้องไปดูหน้างาน ว่ามัน คือเจ้าของสวนอะรู้ตัวเองนะครับรู้ตัวเองคือสอบถามผมใบอ่อนร่วงเนี้ยผมก็ตอบไม่ได้อะว่ามันร่วงเพราะอะไรเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นๆที่ท่านทำอยู่นะครับ ท่านอาจจะใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปหรือเปล่า นะครับ หรือท่านอาจจะไม่ฉีดยาคุมเพลี้ย ไม่ฉีดเมื่อไหร่มีปัญหาเมื่อนั้นนะครับใส่ปุ๋ยเยอะเมื่อไหร่มีปัญหาเมื่อนั้นไม่ใส่เมื่อไหร่ก็มีปัญหาเมื่อนั้น นี่คือในความเป็นทุเรียนนะครับ มันค่อนข้างที่จะจุกจิกนะครับ ท่านไหนที่จะเข้ามาในวงการทุเรียนเนี่ยต้อง ใจเย็น นะครับแล้วก็นิ่งพอสมควรนะอย่าวอกแวกกับ สิ่งรอบข้างมากมายนะครับอย่าวอกแวกกับสื่อโฆษณาอย่าวอกแวกกับ ส่วนนู้นส่วนนี้ส่วนนั้นนะครับ เราเนี่ยจะไปนับก้าวที่20ของเขาเนี่ยมาเทียบก้าวที่1ของเราไม่ได้ไอ้คำนี้ผมพูดกันหลายคลิปมากเลย คือเขาสวยงามใบเขียว ก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรมาบ้างนะครับ ไปสอบถามเขาเขาก็แนะนำมาไปใช้ปุ๋ยตัวนี้นะไปใช้ฮอร์โมนตัวนี้ไปใช้ปุ๋ยน้ำทางใบตัวนี้ เราก็ไปซื้อมาฉีด อยากให้งามทันเขาก็ฉีดเอาฉีดเอา7 วันที10 วันที มันตามเขาไม่ทันครับเพราะว่าระบบ ของพืชเนี่ยมันคือเวลาครับผมบอกเลยมันคือเวลา เท่านั้นที่จะบ่งบอกว่า ผมไอเนี้ยมันพูดยากนะผมอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูก มันเติบโตตามกาลเวลาครับ ปุ๋ยยามันเป็นส่วนเสริม เวลาแล้วก็ความเอาใจใส่ของเรา คือสิ่งสำคัญนะครับใจเย็นๆเข้าไว้ อย่าวอกแวกกับสิ่งรอบข้างมากมายนะครับผม เราเนี่ยตัดสินใจในแบบของเรานะครับเพียงแต่เอาสวนอื่น มาเป็นแนวทางนะครับไม่ได้เอามาเป็นเกณฑ์ เอาสวนอื่นมาเป็นเกณฑ์ตามไม่ทันครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ อยู่ข้างบ้านกันตลอดฮะเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกับสวนบ้างเราจะมาเป็นเกณฑ์ไม่ได้เลยเราต้องเอาเป็นแนวทางนะครับผมเราต้องเอามาเป็นแนวทาง แนวทางสวนนี้ทำอย่างไรแล้วก็แนวทางสวนนั้นเข้ามาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของเรานะครับ อย่างเช่น บ้านผม อยู่อีสาน ไม่จำเป็นต้องยกโคกสูง เนี่ยแต่ ภาคใต้มาดูคลิปผม ทำไมสวนคุณเนมไม่ยกโคกสูงผมไม่ยกบ้าง ภาคใต้ฝนตกบ่อยมากนะครับนั่นก็มีปัญหาอีกเนี่ยครับเอาเป็นแนวทางได้แต่อย่าเอาเป็นเกณฑ์ นะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับเดี๋ยวมีเรื่องราวดีๆผมจะทำเป็นคลิปนำเสนอให้อีกนะครับ ขอบคุณนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ